ถ้าพูดถึงบุฟเฟ่ที่มาแรงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับ หลายๆคนคงนึกถึงสุกี้ตี๋น้อยกันอย่างแน่นอนนะครับ ใครๆครับที่ไปกินช่วงเย็นๆ หรืออาจจะเป็นช่วงดึกๆนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ เพราะคิวเนี่ยแน่นมากๆทุกสาขานะครับ แต่รู้ไหมครับว่าธุรกิจที่เติบโตไวแบบนี้นะครับ จากร้านเล็กๆนะครับ ย่านรามอินทราบางเขนนะครับ ขยายไปกว่า 67 สาขาทั่วประเทศเนี่ยแถมยังทำรายได้กว่า 4,000 ล้านบาทต่อปี เขาทำกันยังไง และที่สำคัญนะครับ เขายังไม่ได้ขยายสาขาแฟรนไชส์นะฮะ ถ้าจะลงทุนกับสุกี้ตี๋น้อยต้องทำยังไงนะครับ หรือนะครับ ถ้าท่านมีพื้นที่เนี่ยอยากให้สุกี้ตี๋น้อยเข้าไปใช้พื้นที่เนี่ยต้องทำยังไง คลิปนี้เรามีคำตอบให้นะครับ ใครอยากรู้กลยุทธ์เคล็ดลับในเรื่องของการทำธุรกิจ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe คลิปนี้ไว้นะครับ แล้วเราไปดูคำตอบด้วยกันครับ สุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ ต้องบอกงี้ครับ มันเป็นเรื่องของกลยุทธ์เนาะ แล้วก็ความเข้าใจตลาด รวมถึงการบริการที่เกินคุ้มหรือลักษณะของที่เป็น expect ของ over expect ของ customer นะครับ จุดกำเนิดของสุกี้ตี๋น้อยครับ ก่อตั้งโดยคุณเฟิร์นนะครับณัฐมนนะฮะ ในปี 2561 นะครับเริ่มจากร้านเดียวร้านเล็กๆนะครับ ย่านบางเขนนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ขยายสาขาไปแล้วกว่า 67 สาขาทั่วประเทศนะครับ คำถามก็คือว่าแล้วทำไมร้านนี้ถึงดัง ร้านนี้ถึงเติบโตนะครับ อย่างแรกเลยครับ ราคาที่ย่อมเยาครับ เพราะเป็นบุฟเฟ่ครับที่เริ่มต้นราคาเพียง 219 บาท ทำให้คนเข้าทั่วไปเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายนะครับ อีกประเด็นที่น่าสนใจครับ เขาเปิดตั้งแต่เที่ยงวันปิดตี 5ของอีกวันเลยทีเดียวนะครับ มันเป็นการตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ คนที่เลิกงานช่วงดึกๆนะครับ ในกลุ่มนักศึกษาคนที่ชอบกินดึกนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นครับ ในเรื่องของการบริหารต้นทุนเนี่ยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของบริการครับ เขาใช้วัตถุดิบที่ดีนะครับ และสามารถควบคุมต้นทุนได้อย่างสุดยอดเลยทีเดียว และนี่คือเหตุผลครับที่ทำให้สุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วครับ แต่คำถามที่สำคัญก็คือว่า แล้วเราจะลงทุนกับสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยทำได้ไหม ทำได้ยังไง หรือถ้าอยากจะให้สุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเข้าไปใช้พื้นที่เนี่ย เจ้าพื้นที่ของเราเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ เรามาหาคำตอบไปด้วยกันนะครับ จะลงทุนสุกี้ตี๋น้อยทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเขาไม่ได้ขายแฟรนไชส์นะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากซื้อแฟรนไชส์ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ แต่ถ้าท่านอยากจะทำธุรกิจประเภทเดียวกันทำสุกี้แบบนี้นะครับ อาจจะมี2ทางเลือกเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ท่านอาจจะไปดู แฟรนไชส์อื่นๆที่เป็นหนักของตัวสุกี้หรือนะครับท่านอาจจะเปิดร้านของตัวท่านเองถ้าท่านมีเงินทุนและท่านมีทำเลที่ดีนะครับหากเลือกการเปิดร้านของตัวเองครับอาจจะต้องมีการกำหนดในเรื่องของสไตล์ของตัวเองนะครับต้องใช้เงินทุนนะครับก็สักประมาณ 5-10 ล้านนะถ้าสไตล์โมเดลแบบนี้นะครับต้องมีการวางระบบเรื่องของบุฟเฟ่ให้ดีนะครับต้องมีการจัดเรื่องของตัวระบบสต็อกนะครับเรื่องของอาหารสดเรื่องของน้ำจิ้มสดต่างๆนะครับต้องมีการคิดโปรโมชั่นที่สร้างความแตกต่างนะครับ แต่ถ้าท่านมีที่อยู่แล้วนะครับไม่ได้อยากลงทุน เปิดร้านสุกี้ของตัวเองนะครับแต่อยากจะให้สุกี้ตี๋น้อยมาใช้พื้นที่ของท่านท่านก็ให้สุกี้ตี๋น้อยครับเช่าพื้นที่นะครับอันนี้ก็น่าสนใจครับถ้าคุณมีพื้นที่อยากให้สุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเข้ามาเช่าพื้นที่ท่านต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเนาะนะครับท่านลองพิจารณาทำเลของท่านครับว่าเป็นทำเลที่น่าสนใจไหมทำเลที่ดีไหมนะครับอยู่ใกล้มหาลัยหรือเปล่านะครับใกล้คอนโดใกล้แหล่งที่พักอาศัยหรืออาจจะอยู่ในห้างอยู่ใน community นะครับแล้วถามว่าพื้นที่ที่เหมาะสมเนี่ยขนาดเท่าไหร่นะครับโดยพื้นฐานแล้วนะครับสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยต้องการพื้นที่สักประมาณ600ตารางเมตรนะครับในการใช้พื้นที่นะครับเป็นพื้นที่เพื่อรองรับลูกค้าเยอะมากๆนะครับที่สำคัญไปกว่านั้นครับคุณต้องมีพื้นที่ในเรื่องของการจอดรถด้วยนะครับ มีระบบไฟฟ้าประปาเพื่อรองรับลูกค้าขนาดเยอะๆนะครับ ทำยังไงต่อครับหลังนั้นท่านอาจจะลองติดต่อไปที่สำนักงานใหญ่ของสุกี้ตี๋น้อยนะครับเตรียมข้อมูลครับขนาดพื้นที่ทำเลศักยภาพของลูกค้าครับส่งให้ทีมบริหารเขาพิจารณาครับถ้าทำเลคุณดีครับ และพร้อมให้เช่าครับอาจมีโอกาสนะครับที่สุกี้ตี๋น้อยนะครับมาเปิดในพื้นที่ของคุณคุณก็กินค่าเช่านะครับแล้วก็พื้นที่บริเวณตรงนั้นครับก็จะเกิดความพลุกพล่านมากยิ่งขึ้นท่านจะทำธุรกิจอย่างอื่นก็ค่อยมาว่ากันนะครับคราวนี้ครับเราลองมาวิเคราะห์กันเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับว่าเทรนด์ของ ธุรกิจที่เป็นบุฟเฟ่แบบนี้ในปี 2068 นะครับ 2568 ครับมันจะเป็นยังไงมันจะรุ่งหรือมันจะร่วงนะครับมิติแรกครับเราลองมาดูในเรื่องของ การแข่งขันในตลาดบุฟเฟ่เป็นยังไงนะครับการแข่งขันในยุคปัจจุบันครับมันมีการแข่งขันที่สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะเข้ามาตลาดใหม่ๆครับท่านอาจจำเป็นจะต้องสร้างจุดขายให้ชัดเจนนะครับบางร้านครับอาจจะมีการปรับตัวของตัวเองไปอยู่ตลาดบนเพิ่มขึ้นครับเป็นบุฟเฟ่แบบพรีเมียมนะครับอีกตลาดที่น่าสนใจนะครับเรื่องของการแข่งขันมีกลุ่มคนที่เขาชอบทานลักษณะของที่เป็นสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะครับท่านอาจจะต้องมีการเตรียมเมนูนะครับที่เป็นเมนูทางด้านสุขภาพครับเมนูวัตถุดิบที่เป็น healthy นะครับเนื้อที่ไขมันต่ำนะครับเรื่องของตัวผักออร์แกนิกครับถ้าคุณจะชนะตลาดปัจจุบันเราจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยทั้งในเรื่องของการตลาดและในเรื่องของการบริหารต้นทุนนะครับอาจจะต้องทำเรื่องของตัวการจองคิวออนไลน์ครับเพื่อลดเวลารอลูกค้านะครับใช้ AI ครับเข้าบริหารจัดการในเรื่องของสต็อกต่างๆนะครับเพื่อเป็นการบริหารเรื่องของตัวต้นทุนนะครับ ถ้าคุณอยากลงทุนในธุรกิจนี้ครับต้องมองไปที่อนาคตนะครับแล้วก็มีการปรับตัวตามกระแสของตลาดด้วยนะครับ สรุปนะครับสุกี้ตี๋น้อยเป็นสุกี้ที่เติบโตเร็วมากๆครับถ้าท่านอยากลงทุน สุกี้ตี๋น้อยเขายังไม่ได้ขายแฟรนไชส์นะขอแสดงความเสียใจด้วยแต่ก็มีช่องทางคือท่านติดต่อให้สุกี้ตี๋น้อยมาเช่าพื้นที่ของท่านอันนี้สามารถทำได้นะครับหรืออีกทางหนึ่งครับ ท่านชอบอุตสาหกรรมหรือตลาดที่เป็นบุฟเฟ่ต์ท่านก็เปิดร้านที่เป็นสไตล์ของตัวท่านเองอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับถ้าท่านชอบคลิปแนวนี้นะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้นะครับ ใครอยากให้ทางทีมงานนะครับวิเคราะห์ ธุรกิจแบบไหนตลาดแนวไหนก็อาจจะคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับเถ้าแก่ใหม่ครับต้องรู้ก่อนลงทุนก่อนทำธุรกิจครับสวัสดีครับ